สวัสดีครับมื้อนี้ โอ้มาพ้อป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดไอ้ เขาเอิ้นเห็ดอิหยังก็หึ อันนี้ดอกเป็นดอกดอกเป็นลักษณะนี้ครับดอก เขาเอิ้นเห็ดหยังเห็ดเผิ้งบ่ครับ นี่ครับ ดอกมันนี่เป็นลักษณะนี้ครับ เก็บคราวเดียวเห็ดเต็มตาเลยครับ เต็มคู่เลยครับ เบิ่งครับเบิ่งครับมันเบิ่งพี่น้อง นี่ครับมันอยู่จังซี่ครับ ดอกน้อยๆหนึ่งเนี่ยดอกมันกำลังงามนะครับนี่ เห็ดเผิ้งครับเห็ดเผิ้งน้อยบ่ เห็ดเผิ้งยังก็บ่ฮู้ละอันนี้ ลองเก็บไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งดอกที่ดอก กำลังงาม ดอก บ่ใหญ่ปานใด นี่ซุ่มดอกใหญ่มันครับ บ่ทันได้เฒ่าเด้ มันเป็นซุ่มอยู่น้อยๆครับ กับเห็ดเผิ้งครับ อยู่ใต้ต้นมะเกาลัดด้วยครับ ต้นเกาลัด นี่ครับอีกแล้ว นี่ครับผมเคยเก็บเห็ดจักเสียนะครับมา อยู่บ้านผมเคยไปหาเก็บเห็ดนะครับ หรือมันอยู่เกาหลีนี่แหละ เก็บเห็ดครับเก็บเห็ด เห็ดเผิ้งครับเห็ดเผิ้งเห็ดน้ำหมาก นี่ หลายแนวครับเห็ดน้ำเห็ด นี่ก็เห็ดดินเห็ด นี่อย่างเนี้ยแหละเห็ด ได้เห็ดละโงกพร้อมบ้างหนึ่งครับ อันนี้ก็เดือดดอกหนึ่งครับ เดี๋ยวสิให้ให้เบิ่งเห็ดละโงก โอ้ดอกนี้มันเฒ่าแล้วครับ ปล่อยมันไป เก็บเอาอยู่นี่คราวเดียวครับ ใต้ต้นเกาลัด อยู่ในภูครับ ห่อนทั้งห่อนทั้งยุงครับ เดี๋ยวหาอีกก่อน มันจะสั้นโพดมันสิล่ม ถอยไปทางนี้กัน นี่ครับเก็บคราวเดียวบางหนึ่ง เห็ดเผิงเห็ดน้ำหมาก เห็ดดิน เห็ดละโงกก็ได้ นี่แหละ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีก นี่หม่องใดเนี่ย นี่แหละมาบางนี้มาพอจังเลย โอ้ยแต่ขอขอใหม่ เวลาที่ถ่ายบ่เห็นนะครับ แต่ยามเก็บแล้วค่อยเห็น นี่ครับ ว่ามันแก่หรอบ่นี่ มันเฒ่าหรอบ่นี่ โอ้มันเฒ่าแล้วครับมาช้าโพดพี่ นี่ก็บ่เฒ่าดอกได้อยู่ งามงามเลย ไปลองต้ม ลองแกงมาแล้งมันก็ ผ่านบ่ผ่าน เก็บครั้งแรกครับ ที่บ้านผมเคยเก็บเห็ดด้วยครับ โอ้ปลาหกขวด เอาครับนี่นี่ผลงานผลงานครับเต็มขูเลย ต้นน้อยๆนะครับนี่บ่นี่สองสามโลหมดตี หนักเอ็นตัวเลย เอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวฮอดบ้านนี่ถ่ายเบิ่งไหมโอ้นี่โอ้นี่ครับอีกสองดอก นี่นี่นี่ โอ้มันขึ้นมาว่าเป็นสองดอกครับหลายดอกครับคุณ คุณทางใต้ก็มี นี่ครับโอ้ย นี่สียางงามเลยครับพี่น้องสองดอกเลย สีเหลือง หักขามันออกก็ขี้ดินลาบ นี่ครับ ผมว่าสังเกตไม่เห็นดอกคือใบไม้เลย ดอกนี่ดอกนึง โอ้ยางผ่านไปยางไปยางมาเนี่ย ก็จะเหยียบมันเลยเนี่ยเพี้ย อีกหลายต้นนี่ไหมโอ้หลาย โอ้ นี่ครับ อายุหากินเด้อพี่น้องวันหยุดก็ได้ งามกับงามกับกระล่างน้ำบอกนี่โอ้ขาว นี่กำลังเป็นตุ่มเลยเพี้ย โอ้หลายครับเพี้ย ใต้ต้นใต้ กำลังออกมาครับเพี้ยเอาบนน้อยๆนี่เอาเอา โอ้หลายครับนี่ อีกมืออื่นมาเก็บได้อีกครับนี่ กำลังตุ่ม อันนี้ดอกนึงนะ โอ้กำลังงามเอา ว่าที่บ่หักกับ โอ้หลายครับเพี้ยเพี้ย ผู้บ่สังเกตบ่เห็นเลยว่าห้อยผมเหยียบตั้งหลายตัวนี้ อืม เก็บเอาหม่องเดียวเต็มขู่เลย อืม มันกำลังใหญ่ถ้าเอามืออื่นก็สิใหญ่บานแล้วเดี๋ยวนี้ ทุด เดี๋ยวนะ ว่าสิบ่เอาละน้อยโพดตอนนี้สิมาแกงเสียบ นี่โอ้ยอีบ่เหยียบไปแล้วเพี้ยโอ้ คือออกหลายแต่เพี้ย โอ้ว่าสิปิดคลิปบ่ได้ปิดดอกเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกก่อนซั่น นี่ครับ เอาเป็นแม่น นี่เด้องุมหาเอาถ้าเจ้าเปิดหาติเจ้างุมเอาติ โอ้ยเอาแต่โน่นนี่ก็บ่สิ บ่ไหวแล้วมั้งนี่ โน่นนี่มีแต่ มีแต่เห็ดเผือกนี่โน่นนี่ เบิ่งก่อน เนี่ย บ่สังเกตบ่เห็นดีเลย นี่ บ่นะ นี่ครับเห็ดเผือกออกสีเหลืองเขาดมมึงมันสิหอมตัว ถือกินหอมหอมดินหอมดิน นี่ นี่ พวกแกงครับขาอ้วนดีแท้ ขาอวบดีแท้ อู้หลายครับ เอาสำนีก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าท้ายเบิ่ง นี่ครับฮอดบ้านนี่ เบิ่งผลงานเด่นจากกิโลครับแค่นี้ก่อนครับ